ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมจะตายแล้ว มันโอ้ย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  จะตายแล้วเพื่อน ปรับเลยปรับเสียงก่อน ปึ๊บ โอ้โห เรายังไม่ได้เห็น ulti เขา มันจะต้องมี ulti โหผม จะสู้ไหวปะเนี่ย เฮ้ย ulti มาแล้ว ใช่ป่าวะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โห เดือดแน่ แต่ดูมันตีไม่เร็วเลยเนาะ แต่เขาบอกว่ามันตีเร็วมากนะ ยังไม่เห็น ulti เขาเลย เห็นแต่ F1 F2 เนี่ย เดี๋ยวนะ หาดู ulti ก่อน อันนี้น่าจะเป็น F2 นะ แต่ว่า skill แอนิเมชันเร็วมากนะครับ skill แอนิเมชันคือมันไม่ลีลาเท่าไหร่ ต่อเนื่อง skill ต่อเนื่องดีมากเลย เดี๋ยว เรายังไม่เจอท่าใหม่เลย เดี๋ยวรอ F3 อยู่ไหน F3 อยู่ไหนครับ F3 ต้องออกมา F3 ต้องออกมา ยังไม่เจอ F3 เลย มันปล่อยรัวๆ2 skill แต่สีผมชอบสีชุดโมเดลเขาอะผมชอบสีแสงสว่างที่เป็นตามตัวมากๆเลย สีนั้นอะมัน ผมว่ามันแจ่มมากเลย ที่เป็นสีตามตัว เยส 3S บวกนะครับ 3S บวก เป็นมอนเรียกเลยตีช้า เดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะมีคน มา showcase ให้ดูนะ เราจะได้ไปดูกันว่าเอ้ย stat มันขนาดไหน เฮ้ย นี่แหละ ulti อยู่นี่ นี่แหละ โอ้โหลีลาชิบเป่ง โอ้โห skill โคตรนานอะเมื่อกี้ มองไม่เห็นด้านบนด้วยซ้ำแต่ว่ามันทำไมมันใหญ่จังวะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูนี่ไง ulti นี่ไง โอ้โห เอาล่ะผมจะดู ulti ชัดๆนะครับ จะดู ulti ชัดๆนะ มันจะต้องโผล่มา มาดูกันชัดๆอีกรอบ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหขึ้นไปด้านบน แล้วก็ชาร์จข้างล่างแล้วก็ปล่อยไฟโอ้โห ไฟล้วนๆอ่ะไม่มีน้ำผสมไม่มีวัวผสมเลย เอาล่ะมีใครจะจับจองไหมครับผมว่า 3S บวกสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้เริ่มจะไม่ต้องโจเกตแล้ว เป็นร่าง super ultimate เพราะว่าโจเกตมามันเป็นยุคแรกๆที่เราเล่นกันมา10 ปีทีนี้ร่างเดี๋ยวนี้ super ultimate super ultimate super ultimate มีหลายตัวที่กำลังรอเข้า นะครับ แล้วมันเป็น ตัวเดิมด้วยนะเป็นอากุมอนตัวเดิมไม่ได้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับก็จะไม่ต้องใครที่อยากเล่นก็คือจะได้ไม่ต้องเวลใหม่ด้วยนะครับก็เล่นอากุมอนตัวเดิมไปเลย การันตีเท่า 3S บวกตัวอื่นเลยครับผมการันตี70เหรียญ70 ตั๋ว เหมือนตัวทั่วๆไปเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ท่าอะไร4 skill 4 skill แล้วนะ นี่อันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งท่า3 F3 เอ้ยหรือว่าท่าเดิมวะ แต่ทำไมตอนแรกไม่เห็นมันเอามาปักอ่ะ เอ๊ะท่าเดิมหรือท่าใหม่วะ เอ๊ะยังไง มันท่าเดิมหรือท่าใหม่ ดูมันดูมันดูมัน เฮ้ย หรือว่าแอนิเมชันมันมาไม่ทันวะ มันท่าเดิมหรือท่าใหม่วะมันมีท่าที่ เอานิ้วมาปักอะเอาเล็บมาปัก นี่มันวูล์ฟเวอรีนชัดๆวูล์ฟเวอรีน เดี๋ยวมันจะมีท่าเอาเล็บมาปัก เอ๊ะ เหมือนจะเป็นท่าใหม่ว่ะ คล้ายๆ X Summon X แน่ๆเลยอ่ะ ทุกคนโอ้โห โอเม X จะมีที่ยืนไหมเนี่ย หมดยุคแล้วสินะ หมดยุคแล้วสินะ นี่คือโหมดขับขี่ โอ้โห ลมคล้ายๆเหมือนกันคูมอนคล้ายๆคล้ายๆกันคูมอน X เนี่ยที่เป็นไฟแบบเนี้ย แต่ผมชอบกรงเล็บจังเลยอ่ะแล้วก็ชอบลำตัวที่มันมีแสงจังเลยอ่ะ